มองดวงดาว หมื่นพันล้านดวง ฝากกับดวงไหน
หม่อมฉันทูลลาเพคะ องค์เหนือหัวหัสพิชัย
พระสนม
หม่อมแม่ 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 แม่ทิ้งลูกไปสิแม่ หม่อมแม่ หม่อมแม่ หม่อมแม่
ทรงฟื้นแล้วฟื้นแล้วเพคะ
พี่เป็นห่วงแทบแย่ รู้ไหมว่าน้องน่าหลับไปตั้งหลายวัน ตั้งแต่วันปลงพระศพพระสนม
หม่อมแม่
หักห้ามใจเถอะนะน้องศรีสังวาล
องค์หญิงทรงรู้ไหมเพคะว่า
เราไม่ใช่องค์หญิงนะมาลา อย่ามาเรียกเราแบบนี้อีก
น้องศรีสังวาล ทั้งพี่และเสด็จพ่อเสด็จแม่ รับรู้เรื่องราวทุกอย่างจากองค์รัชทายาทแล้ว
หม่อมฉัน
ลืมเรื่องชาติกำเนิดที่ได้ยินจากพระสนมเถอะนะน้องศรี
เสด็จพี่สโนน้อย
ทั้งเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ต่างก็รักน้องศรีเหมือนลูกในอุทร ไม่เคยคิดกินแหนงแคลงใจใดๆ อย่าทำให้ทั้งสองพระองค์ต้องเสียใจเลยนะน้องศรี
เพคะเสด็จพี่สโนน้อย หม่อมฉันขอพระทัยเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะเพคะ ที่ทรงเมตตาหม่อมฉัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แค่ลูกศรีสังวาลกลับมาหาพ่อพ่อก็ดีใจแล้ว แต่ลูกสร้อยสุวรรณ น่าเสียดาย
ถ้าพี่สร้อยได้รู้ถึงน้ำพระทัยของเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ ก็คงไม่คิดสั้นดอกเพคะ
เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วนะลูก นับจากนี้มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวมันผ่านพ้นไปแล้ว อย่าคิดมากเลยนะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
เมื่อเมฆหมอกพัดผ่านไปแล้ว ต่อไปนี้ก็จะมีแต่เรื่องมงคลใช่ไหมเพคะ องค์เหนือหัวพระมเหสี
คุณท้าววิไลพูดเช่นนี้ แสดงว่าเตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ
มีหม่อมฉันเป็นแม่งานว่าดีกับจิตตาเป็นผู้ช่วย ก็ต้องเรียบร้อยสิเพคะ องค์เหนือหัว
ดีมากทำดีมากคุณท้าววิไล
เพคะ
รักกันนานๆนะลูกนะ
ตอนนางพระสนมตายข้าก็นึกว่าจะเลื่อนงานอภิเษกที่ไหนได้ ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม
ต่อไปนี้คงราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วสินะเจ้ากระทิง
คนชั่วถูกปราบกำราบหมดจนสิ้นละ
ต่อจากนี้ก็คงไม่มีอุปสรรคใดๆเข้ามากล้ามกลายองค์ฝ่าบาทพิจิตรจินดาและพระมเหสีสนมน้อยได้อีกแล้วล่ะ
วันนี้พระธิดาสโนน้อยและองค์หญิงศรีสังวาลงามจริงๆนะเจ้าค่ะป้าวิไล
พวกเราสองคนบรรจงแต่งฉลองพระองค์ให้พระธิดาสโนน้อยกับองค์หญิงศรีสังวาลอย่างสุดฝีมือเลยนะเจ้าคะ
ขอบใจมากนะว่าดีจิตตาแค่นี้ป้าก็นอนตายตาหลับแล้ว ขอบใจท่านโหรามากที่คอยเตือนสติให้ฉันอดทนมาตลอด จนในที่สุด ฉันได้เห็นความสุขของพระธิดาสโนน้อย หมดทุกข์หมดโศกกับเขาสักที
วิบากกรรมพระธิดาสโนน้อยหนักหนานัก ยังไม่หมดง่ายๆหรอกคุณเท้า
องค์หญิง ยังไม่ง่วงเหรอ
ง่วงไหมคะ
ถ้าง่วงแล้วทำไมยังไม่นอนล่ะ
เออ เออคือ องค์รัชทายาทบรรทมก่อนเลยเพคะ
คือเรายังไม่ง่วงนะ องค์หญิงนอนก่อนเถอะ
คือ ถ้าองค์รัชทายาทไม่ยอมไปบรรทม หม่อมฉันก็ไม่กล้าไปบรรทมหรอกเพคะ
โถ่เอ้ยพี่ลาบ มัวแต่นั่งเงื้อง่ายอยู่ได้เสียเชิงชายหมด ป่านนี้เสด็จพี่วิจิตรจินดาคงพาเสด็จพี่สโหนน้อยท่องวิมานฉิมพีไปถึงไหนแล้ว ดึกมากแล้ว เรามานอนพร้อมกันเถอะ องค์หญิงตกใจอะไรพระเจ้าค่ะ เราสองคนน่ะอภิเษกกันแล้วนะ ลืมไปแล้วหรอ
หม่อมฉันไม่ได้ลืมเพคะแต่ว่า เออ หม่อมฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพคะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราสอนองค์หญิงเอง มา มา เร็วเปิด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 เร็ว
คืนนี้พี่มีความสุขเหลือเกิน เจ้าล่ะสโหนน้อย
หม่อมฉันก็มีความสุขเพคะเสด็จพี่
กว่าเราสองคนจะมีวันนี้ได้ เราต้องผ่านอุปสรรคนานาประการ
หม่อมฉันก็ได้แต่หวัง ว่าจะไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นกับเสด็จพี่ และหม่อมฉันอีกแล้วนะเพคะ
ไม่มีหรอก จะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราสองคนอีก พี่มั่นใจ
ลมเอ้ยลมเจ้าเอ๋ยแผ่วรำเพยเคล้าความคิด
อย่าคิดว่าพวกแกจะมีความสุข นางองค์หญิงแกแย่งเสด็จพี่มาจากข้าได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น วันหนึ่ง ข้าก็จะแย่งเสด็จพี่กลับมาเป็นของข้าคอยดู
ลูกและน้องสียังไม่อยากกลับนครแก้วนพรัตน์เลยเพคะเสด็จแม่
ใช่เพคะ หม่อมฉันยังอยากอยู่ที่นี่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่เลย
ไม่ได้หรอกลูก ลูกทั้งสองมีพระสวามีแล้ว
งั้นให้หม่อมฉันและจิตราตามเสด็จทั้งสองพระองค์ไปด้วยได้ไหมเพคะ
ไม่ได้หรอกจ้ะพี่วดีพี่จิตตา หากพี่ทั้งสองคนไปอยู่กับเรา แล้วใครจะดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่แทนเรา
แล้วหม่อมฉันกับเจ้ากระทิงล่ะเพคะพระธิดา
ตอนนี้เรียกพระธิดาไม่ได้แล้ว ต้องเรียกพระมเหสีสโนน้อย พระมเหสีศรีสังวาล มาลากับกระทิงอ่ะต้องอยู่กับป้าที่นี่ ห้ามไปไหน จริงไหมเพคะ
คุณท้าววิไลออกปากด้วยตัวเอง เราเองก็ไม่กล้าขัด
แหม พระมเหสีสโนน้อยแล้วก็
เรือพร้อมแล้วน้องสโหนน้อย
พวกเราต้องเดินทางกลับนครแก้วนพรัตน์แล้วพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เวรกรรมอะไรของพระมเหสีสโนน้อย วิบากกรรมจึงไม่หมดสิ้นไปสักที
เวลานี้ที่เขตป่าที่ทรงอนุญาตให้เราจับสัตว์ป่ากินกำลังขาดแคลนสัตว์ป่าพระเจ้าค่ะ
นั่นเป็นเพราะพวกเจ้ากินจุเกินไปหรือไม่
โธ่ พวกเราเป็นยักษ์ ก็ย่อมกินจุเป็นธรรมดา
เมื่ออาหารขาดแคลน เราจึงอยากให้พระองค์ท่านอนุญาตให้พวกเรา จับมนุษย์กินเป็นอาหารพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ ข้าได้ทำข้อตกลงกับสวรรค์ไว้แล้ว หากเราทำผิดกฎของสวรรค์เบื้องบน เมืองยักษ์ของเราต้องล่มสลาย
แต่จะมีมนุษย์สักกี่คนที่จะหลงเข้ามาในเมืองของเราล่ะพระองค์ท่าน
ป่าก็เริ่มไม่มีสัตว์ให้จับกิน กว่ามนุษย์จะหลงเข้ามาในเมืองของเราก็นานนับปี
ขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆมีหวังพวกเราเนี่ย ต้องอดตายแน่ๆ
พระองค์ท่านเพคะพระองค์ท่าน
มีอะไรเหรอ น้องสร้อยทองมเหสีของข้า
ลูกเพคะลูกชายของเราได้หายตัวไปเพคะ
พ่อรถพ่อรถพ่อรถ พ่อรถเพคะ พ่อรถพ่อรถเสด็จไปทางไหนกันแน่ ข้าจะบ้าตายอยู่แล้วโอ๊ย
หรือว่าจะเสด็จหนีออกไปนอกเมือง
แย่แล้ว
นี่มันป่าแถบไหนวะเนี่ยพี่สกาย
นั่นน่ะสิขมูลเมียจ๋า สกายสงสัย
พี่สกายสงสัยอะไร
คุณน้องขมูลเมียจ๋าดูไปรอบๆสิไม่เห็นมีสัตว์ป่าสักตัวหนึ่งให้เราออกหาอาหารเลย
ที่พี่พูดมาก็จริง นี่ ดีนะที่เหลือแค่เราสองคนน่ะที่ต้องตามหานางกุลามันทำแม่ขนังกับท่านฮาลูแล้วก็พวกชาวบ้านเนี่ยไม่ยอมกลับไปรอที่หมู่บ้านนะมีหวังโดนแย่งอาหารกินหมดแน่เลย
ไม่ใช่หรอกจ้าขมูลเมียจ๋า
ข้าได้ยินเสียงสัตว์
โอ้ย ฝีเท้าหนักขนาดนี้น่าจะตัวใหญ่มากแน่ๆเลย
รอข้าด้วยรอข้าด้วย
เป็นแค่เด็กตัวกระเปียกแต่ทำไมฝีเท้าหนักยังกระช้างอะ
นั่นสิข้าก็ว่ามันแปลกๆ
ตามไปดูกัน
เห็นลูกข้าแล้วหรือยัง
ยังเพคะพระองค์
พวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเป็นพระพี่เลี้ยงภาษาอะไร
พระมเหสีสร้อยทองไหมคะ หม่อมฉัน
หน้านะ
น้องสร้อยทอง ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ลงไปแอบในนี้ดีกว่า
ใครลงไปในบ่อน้ำของข้าบอกให้ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมาออกมาเลย
ฮะตัวอะไรอ่ะ
สกายตาฝาดไปหรือเปล่า
ไม่ฝาดหรอกพี่สาไกไอเด็กนั่นมันกระโดดลงบ่อน้ำแล้วมันก็กลายเป็นคนแก่เลย ข้าเห็นกับตา
แต่เขาเห็น บ่อปีศาจแน่ๆเลย
นี่ ดูหน้าเจ้าสิ
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
หม่อมฉันว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกหนักพระเจ้าค่ะ
แต่เราเกรงว่าจะมีพายุ
สโนน้อย
พระมเหสีพระเจ้าค่ะ
ไม่มีวี่แววพระมเหสีเลยพระเจ้าค่ะ
องค์หญิงอยู่นี่เองเราดีใจที่เจ้ายังไม่ตาย
ไอ้สาไก่นางขมุน
ยังไม่อยากแก่
ใครบังอาจรังแกลูกข้า
น้ำจากบ่อวิเศษหากนางองค์หญิงได้กินน้ำนี้แล้วก็กินน้ำให้หมดซะน้ำเย็นๆจะได้ชื่นใจ
ขอบใจมากจ้ะกุลา
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุดของทะเล สวยกว่าใครๆที่ในโลกลาสวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ